สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Podcast สายสัมพันธ์รั้วดับเพลิง วันนี้ผมกรณ์ไม่ได้มาเดี่ยวครับ เพราะมีเพื่อนร่วมวงสนทนาที่สุขภาพแข็งแรงกว่าใครในสถานี
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดซะเวอร์เลยพี่กรณ์นี่ก็ยังแอบกินขนมตอนกลางคืนอยู่นะคะ แต่พูดถึงสุขภาพน่ะ หนูมีเรื่องจะเมาพี่เหมือนกันนะ
ฮั่นแน่มาแนวนี้เลยเหรอพลิสา เอางี้ วันนี้เราจะไปเมาส์กันละกัน แต่เราจะมาชวนอ่านหนังสือดีๆ ที่ผมเพิ่งเจอ ชื่อหนังสือว่าสุขภาพดีฉบับคนไม่มีเวลา ฟังชื่อแล้วเหมือนเขียนให้พวกเราสองคนเลยเนาะ
จริง คนที่ทำงานไม่เป็นเวลา ตื่นสายบ้าง เข้าเวรยาวบ้าง ดูไม่น่ารอดเรื่องสุขภาพเนาะ แต่หนังสือเล่มนี้คือเปิดมุมมองใหม่เลยค่ะ แล้วได้ยินว่าคุณหมอท่านยังทำงานในหน่วยงานกู้ภัยของกรุงเทพด้วยใช่ไหมคะพี่กรณ์
ใช่ครับอ้อลืมบอกไปอีกอย่างครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ คือคุณหมอวรวรรธน์ใจกล้า ท่านไม่ใช่หมอธรรมดาอย่างที่ว่าจริง ๆ ครับ ท่านยังเป็นแพทย์แผนไทย และหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยในกรุงเทพมหานครด้วย
จริงเหรอพี่กรณ์โห ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมหนังสือถึงเข้าใจคนไม่มีเวลาได้ดีขนาดนี้
ใช่เลยครับ คนที่ทำงานเข้าเวรหนัก เจอสถานการณ์ฉุกเฉินเกือบทุกวัน แล้วยังเขียนหนังสือที่สอนให้เรากลับมาดูแลตัวเอง แบบไม่ต้องรอให้ว่าง คือท่านเข้าใจเราทุกคนแบบแท้จริงเลยอะ
อืม
บทแรกของหนังสือเล่มนี้ ท่านเปิดหัวมาได้สุดยอดมาก คุณหมอบอกแบบนี้ครับว่า สุขภาพดีไม่ใช่รางวัลของคนที่มีเวลา แต่มันคือสิ่งที่คนธรรมดาก็สร้างได้ทีละนิด
อืม ว้าวมากอะพี่กรณ์แล้วท่านยกตัวอย่างแบบทำตามได้เลยอะเช่น หายใจลึกๆ3ครั้งหลังจากตื่นนอน เท่ากับเริ่มวันใหม่ได้แบบไม่ต้องพึ่งกาแฟ
หรือแค่ยืดไหล่เบาๆ ตอนแปรงฟันก็ช่วยได้แล้ว คือพฤติกรรมเล็กๆ ที่ใครๆก็ทำได้ แม้มีเวลาแค่1 นาทีต่อวัน
ใช่ค่ะ แล้วบทที่หนูชอบมาก คือเรื่องรถติด คุณหมอบอกว่า
รถติดทุกวันไม่ใช่ศัตรู แต่คือห้องฟื้นฟูสุขภาพเคลื่อนที่ โอ้โห ตอนนั้นอ่านแล้วแบบ เงียบเลย รู้ตัวทันทีว่า เมื่อวานนั่งรถไปงานอบรม แต่หงุดหงิดอยู่ในรถฟรีๆเลยอะ
คือถ้าเราหายใจดีๆ เปิดเสียงธรรมชาติเบาๆ หรือแค่เปลี่ยนเสียงในหัวจากวันนี้เหนื่อยจังเป็นเราได้พักแล้วนะ สุขภาพใจก็เปลี่ยนได้แล้วค่ะ
ท่านเขียนดีจนพี่คิดว่า ถ้าใครไม่อ่านเสียดายจริง ๆ นะ โดยเฉพาะคนที่เคยบ่นว่าไม่มีเวลาเลย เพราะนี่คือหนังสือที่บอกว่า 1 นาทีก็เริ่มได้แล้ว
และที่สำคัญ สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวด้วยนะคะ ที่ท่านอนุญาตให้อ่านฟรีด้วย ไม่ต้องรอเงินเดือน ไม่ต้องมีบัตรสมาชิก
ใช่ครับ และเราได้ใส่ลิงก์ของหนังสือเล่มนี้ ใต้คำอธิบายให้ทุกคนได้เข้าไปอ่านแล้วนะครับ ลองเข้าไปอ่านสักบท เดี๋ยวแล้วคุณจะวางหนังสือเล่มนี้ไม่ลงเลย
ค่ะ สุขภาพดีไม่ต้องรอให้พร้อม เริ่มจากสิ่งที่พอทำได้ นี่คือพลังของเล่มนี้จริง
ครับสำหรับใครที่สนใจต้องการอ่านฉบับเต็มอดใจรอได้เลยนะครับ เร็วๆนี้ผ่านช่องทาง MEB Mobile eBook
ๆ อ๋อมี ebmarket.com
ครับ แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในตอนหน้าพอดแคสต์สายสัมพันธ์รั้วดับเพลิง ที่เราจะไม่ปล่อยให้ไฟในตัวคุณมอด โดยเฉพาะไฟในการดูแลตัวเองครับ สวัสดีครับอริสา
สวัสดีค่ะ